สวัสดีครับ กลับมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับกับช่อง Ton Crypto นะครับเวลาณตอนนี้ก็ 15:37 นาทีนะครับนะ ก็มาพูดคุยกันนะครับผมมีข่าวสั้นมาอัปเดตนะฮะเมื่อเช้าก็ได้อัพคลิปลงนะครับเกี่ยวกับเหรียญน้องหมา BaBy Doge เนาะที่มีกระแสจะเข้า Binance แล้วก็ พร้อมให้แนวคิดการลงทุนสำหรับมือใหม่นะครับก็มีหลายๆคนแอดเข้ามาถามในกลุ่มไลน์เยอะมากเลยนะครับผมก็ให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำไปคร่าวๆแล้วแหละนะฮะ ก็สำหรับใครที่มีความรู้เนาะ เวลามีเพื่อนๆถามเข้ามาในกลุ่มนะครับก็สามารถตอบแทนผมได้นะครับนะไม่จำเป็นต้องรอผมนะครับถ้ารอผมคนเดียวไม่ไหวนะฮะนะผมเปิดกลุ่มขึ้นมาเนี่ย เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไปพูดทิ้งท้ายคลิปนะฮะว่า ลักษณะของกลุ่มมันเป็นประมาณไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเนาะว่าข่าวสารวันนี้ก็คือมีอะไรนะฮะก็ตอนนี้นะครับทาง Twitter ของวานนะครับ Watcher Guru เนี่ยเขาก็มีการทวิตล่าสุดนะครับประมาณช่วงตี 2ที่ผ่านมา เขามีการแท็กนะครับ5เหรียญมีมนะครับนะเพื่อให้ บริษัทหรือว่าสตาร์ทอัพของ Airbnb เนี่ย พิจารณาเพื่อจะยอมรับ 5 สกุลเงินเหรียญ Crypto นะครับชำระบริการนะฮะในปี 2022 นะครับมันจะมีเหรียญอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะมีชิบะอินุนะฮะ Dogecoin Saitama Floki นะฮะ Baby Doge นะครับแล้วก็ Kishu ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ Saitama แล้วก็ Floki เลยนะฮะเพื่อนๆมีข้อมูลก็รบกวนคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะฮะว่า2เหรียญนี้มันทำเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่ผมรู้แค่ว่ามันมีให้ซื้อขายใน.gate.io นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ก็มาดูกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ติดตามใน Twitter ของ 3-4 เหรียญเนี่ยมีเหรียญอะไรบ้างนะผมจะไม่พูดถึง Dogecoin เนาะเพราะว่ามันเป็นเหรียญ เก่าไปแล้วนะฮะหลายๆคนน่าจะรู้กันดีเนาะ เดี๋ยวฮะก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวมาดูกันก่อนอันนี้ล่าสุดเลยฮะ ก็ มีการทวิตถึง Robinhood นะครับว่า ถ้า Robinhood list เหรียญ Baby Doge เข้าในปี 2022 จะเป็นอย่างไรนะครับโอ้โหยิ่งกาวไปหนักเลยนะครับตอนนี้ Binance ยังไม่ผ่านเลยนะครับนะไป Robinhood แล้วนะฮะก็รอดูกันต่อไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดู Twitter ของ 3 เหรียญมีมนี้ก่อนนะครับนะ โอเคมาดู Baby Doge อัปเดตอีกทีนะฮะโอเคเมื่อเช้านะครับมีผู้ติดตามประมาณ 690,000 คนนะครับกลมๆเลยนะตอนนี้เพิ่มมาอีกประมาณ 3,000 คนโอเคเยอะมากเลยนะฮะ มาดู Floki กันนะฮะ เหรียญ Floki ก็มีผู้ติดตามอยู่ที่ 272,900 กว่าคนนะฮะนะฐานชุมชนของเขา แล้วก็ Kishu นะฮะณตอนนี้ ก็ถือว่าเพิ่มมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ยังเท่าเดิมอยู่เนาะ 355,000 คน มาดู Saitama กันบ้างนะครับ โอเค Saitama ก็มีผู้ติดตามประมาณ 248,000 กว่าคนนะครับแล้วล่าสุดผมเห็น Saitama เนี่ยเขาก็มีการทวิตถึง Binance เหมือนกันนะ นี่นะฮะ กาวอีกแล้วนะฮะ เหลือเชื่อนะครับเพิ่งผ่านไป 1 วันนะครับBinance นะครับ รายชื่อของคนที่ รวบรวมนะครับอยากให้ Binance list เหรียญไซตามะเนี่ย 10,000 คนแล้วนะครับนะ แล้วก็จะไปให้ถึง 50,000 นะครับนะอย่าลืมแชร์นะครับนะก็เหมือนอะไรฮะ จะเอาเหรียญไซตามะเข้า Binance เหมือนกันใช่ไหมฮะโอเคนะฮะก็กาไปพร้อมๆกันกับ BaBy Doge เลยนะครับ <laughs> ก็อันนี้ก็เป็น Twitter ของไซตามะเนาะผมไม่รู้ข้อมูลนะฮะเพื่อนๆมีข้อมูลก็ อัปเดตมาหน่อยนะฮะแล้วก็มาดูชิบะหน่อยนะฮะลืมไม่ได้นะครับชิบะเนี่ยผมเองก็ เป็นแฟนคลับน้องเลยนะฮะเพราะว่าได้กำไรกับน้องมาเยอะ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่ 2,500,000 คนนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะข้อมูลสั้นๆนะครับนะก็คือเกี่ยวกับ5เหรียญมีมนะครับที่ทาง Airbnb เนี่ยเขาจะ รับพิจารณานะครับเพื่อชำระนะครับนะโอเคก็ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆว่า Airbnb นี่คืออะไรนะฮะ Airbnb นี่คืออะไรโอเคผมจะออกมาทำไมเนี่ย ออกก็ออกโอเค Airbnb นี่ก็คือเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับเกี่ยวกับห้องพักหอพักนะครับเขามีเครือข่ายทั่วโลกนะครับแม้แต่ในประเทศไทยก็มีนะครับเป็นธุรกิจที่จองห้องพักผ่านออนไลน์นะครับนะถือว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะฮะ เป็นตัวที่แบบ ทำให้วงการหอพักทั่วโลกสะเทือนเลยนะ จากปกติเวลาเราจะเช่าโรงแรมเช่าคอนโดเนี่ยเราต้องไปติดต่อเจ้าของห้องติดต่อเจ้าของโครงการใช่ไหมแต่ Airbnb เนี่ยเขาเป็นตัวกลางนะครับในการแลกนะครับเหมือนกับเขากินเปอร์เซ็นต์ส่วนต่างนะฮะตอนนี้ก็เขามีสาขาทั่วโลกนะครับมีมูลค่ามากกว่า 200,000 300,000 ล้านเลยนะฮะ ก็ ถ้าเกิดว่ามีการรับนะฮะเหรียญคริปโตเหรียญใดเหรียญหนึ่งเนี่ยเพื่อแลกเนี่ย เขาใช้บริการเนี่ย อาจจะทำให้ราคาเหรียญนั้นเนี่ยเติบโตเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ ใช้กันแล้วเนาะเหรียญคริปโตตอนนี้นะครับนะ ก็เพื่อนๆก็ลองเก็บไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อเหรียญโฟกี้กับ ไซตามะนะครับหรือว่า BaBy Doge Shiba ใน .gate.io มีนะฮะแต่ผมไม่ได้เข้ามาซื้อนะครับผมไม่ค่อยได้เข้ามาเทรดใน .gate.io เลยนะแต่ผมจะเทรดใน OKX มากกว่าครับผมจะเทรดใน OKX มากกว่าเนาะ นะครับ OKX ก็มีเหรียญให้เทรดเยอะอยู่แล้วนะฮะนะผมเองก็รู้สึกว่า ไม่อยากจะไปที่ไหนเยอะนะฮะแค่นี้ก็ปวดหัวแล้วนะฮะ ถ้ามีเหรียญไหนน่าสนใจผมก็ค่อยเข้าไปเทรดนะครับโอ้โหช้าเหลือเกินนะฮะ เน็ตรายเดือนเนี่ย นะ <coughs> สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเทรดเหรียญนะครับพวกเหรียญ BaBy Doge Shiba นะฮะก็จะมี .gate.io เนาะแล้วก็มี OKX นะครับ ถ้าเป็นกระดานไทยก็จะเป็น Bitazza นะครับนะสมัครง่ายวันเดียวรู้เรื่องนะครับนะฝากเงินเข้าฟรีนะครับไม่มี P2P นะครับใช้สกุลเงินบาทเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับนะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะแต่ว่ากลุ่มผมเนี่ย จะไม่เน้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งจะไม่ไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป ถ้าบอกมากเกินไปเดี๋ยวจะหาว่าเป็นการชี้แนะชี้นำถ้าผิดพลาดขึ้นมาลงทุนเสียขึ้นมาเดี๋ยวก็จะมาโทษกันนะครับนะความรู้นะครับบางสิ่งบางอย่างมันบอกกันได้มันแนะนำกันได้เนาะแต่ ถ้าบอกมากเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะครับกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างต้องมาตามผมหรือว่าตามเพื่อนๆผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความคิดเป็นของตัวเองเวลาถามอะไรเข้าไปในกลุ่มเนี่ยผมจะพยายามชี้แนะชี้นำช่องทางให้ไปศึกษาต่อ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้ด้วยตัวเองนะฮะ อันนี้จะเป็นนิสัยผมนะผมเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆไม่ว่าคนนั้นจะเก่งแค่ไหนผมจะฟังแล้วผมจะพิจารณา เพื่อไปคิดวิเคราะห์และศึกษาอีกทีอันนี้คือตัวผมนะฮะเพื่อนๆคิดกันยังไงนะครับก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับหรือว่าเข้ามาคุยกันที่กลุ่มเนาะ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสวัสดีครับ